กลุ่ม One Piece Bountyrush ที่ใหญ่ที่สุดสมาชิกมากกว่า 180,000 คน และมีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง คือแอดเอกพัฒน์ชูจิตสามารถเข้าไปกลางกันได้ ไม่โดนโกงโดนเกลียด 100%จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ สวัสดีชาว Artornative ด้วยนะครับผมคลิปนี้เดี๋ยวผมจะเล่นกาลูกาล่านะฮะกับเซตเหรียญที่ผมว่าดีมากๆเลยนะครับผมเป็นเหรียญในการโซนธงนะก็คือย่น cooldown skill 2เร็วขึ้นนะครับผมเมื่อมีพวกอยู่เขตสมบัตินะฮะแล้วก็อยู่ในเขตสมบัติตัวเองนะครับผมจะย่น cooldown skill ลูกตุ้มนะฮะตอนนี้ 2 เหรียญก็จะเป็นทั้งหมด 26% นะครับผมนะแล้วก็รวมกับเหรียญฮูฮูเมื่อใช้ skill 1จะย่น 5% ด้วยนะครับผมและแน่นอนนะมีในส่วนของย่น skill 2เร็วขึ้นอีก 20% หมายความว่าตรงนี้จะย่นทั้งหมด 30% max เลยนะครับผมและแน่นอนครับผมเราจะมี passive ด้วยนะถ้าเกิดเรานะครับผมอยู่ในธงตัวเองนะจะย่น cooldown skill 2เร็วขึ้น 50% นะซึ่งอันนี้จะไม่ไปอั้นกับตัวเหรียญนะครับผมเหรียญจะตันที่ 30% นะครับหมายความว่าถ้าเราอยู่ในธงเนี่ยจะย่นทั้งหมด 80% นะครับผม 80% ถ้าเกิด skill นี้ใช้เวลา cooldown 31 วินาทีนะครับผมย่น 80 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมดังนั้นถือว่าเร็วมากนะคลิปนี้เดี๋ยวเล่นให้ดูนะครับผมแล้วก็ในส่วนของค่า sup นะครับผมนะก็อยู่ประมาณนี้ครับ4 แท็กนั่นเองนะเป็นโซออนด้วยนะครับผมตัวนี้สามารถสู้จาบาได้เลยนะครับผมนะถ้าเล่น sup นี้นะไปชม gameplay กันเลยครับ เว็บ ZOMBIERUSH เว็บสุ่มกาชาไอดีดองเพชรอันดับหนึ่งของ opbr ขั้นต่ำเพียงแค่ 10 บาทลุ้นรับไอดีดองเพชรมากถึง 5,000 เพชรเลยทีเดียว เข้ามาสุ่มกันเยอะๆมีทั้งระบบ Android และ iOS นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ โอเคครับผมมีคนขอเข้ามานะสำหรับกาลูกาล่านะครับผมเล่ดูอีกหนึ่งคลิปนะครับผมก่อน 5.5 ปีนะตัวนี้นะครับผมเป็นสายมาที่โคตรเก่งนะถ้าเล่นดีๆนะครับผมแล้วก็ยุคนี้โรเจอร์ยังอยู่นะฮะดังนั้นตัวละครนี้สามารถรับมือโรเจอร์ได้นะจ๊ะผมแน่งานลูกตุ้มทมินหมุนเลย ยังไม่ buff ก็จะเบาหน่อยนะโอเคทำอะไรไว้รุ่นดอทมินนี่ไงแชนโดราโคเซนแม้แรงนะครับผมนี่มี buff แล้วนะก็คือใครดึงธงนี่ผมจะ buff stack เลยนะครับผม ถ้า stack เต็มบอกเลยว่าโคตรเก่งแรงมากนะฮะ อย่านะโซโลเอาโซโลมันเลี้ยวนะครับผมมันเลี้ยวมันเปิดไฟเลี้ยวเลยโอเค นะเราจะใช้เหรียญนี้นะครับผมเพื่อทำการโซนธงฮะเพื่อทำการย่น cooldown skill 2นะครับผมแทงนะเชนโดล่าโคเซฟฟาดอีกหนึ่งทีอุ้ยแหมไม่ได้ kill นะ โอเคยังไม่ใช่ธงเรานะเดี๋ยวเรา move ไปกลับธงก่อนนะครับคือเหรียญเนี้ยเสร็จปุ๊บยืนธงเสร็จปุ๊บยืนธงนะคุณดูว่ามันจะ cooldown เร็วมากนะครับผมเล่นเหมือนกับสายโล่เลยนะเอาไว้ดักจับพวกสายวิ่งนะครับหลักๆเลยนะดักจับพวกสายวิ่งถ้าเกิดเป็นพวก meta แดงเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างจะกลับมาเล่นได้เลยนะครับ แต่ว่าคนก็ไม่ค่อยเล่นกันแล้วนะยุคนี้แต่บอกเลยว่ามันยังเก่งอยู่นะเห็นไหม skill 2มาไวนะครับผม เอาละฮะเดี๋ยวโอเคเนี่ยครับผมเน้นโซนนะเราไม่ได้เดินบวกนะครับตัวนี้เน้นโซนแล้วก็อยู่ข้างหลังนะครับผม โอเคลูกตุ้มทมินโดนไปเกือบแตกนะแล้วก็แทงหน้าเลยเอ้ยไม่โดนว่ะจังหวะพลาดไปหน่อยนะครับเห็นไหมเล่นซ้อนเพื่อนต้องออก skill แม่นๆหน่อยนะ อุ้ยหนวดขาวเป็นปัญหาว่าเดี๋ยวก่อนโอ้โหจะยับเลยนะโอเคเพื่อนกันได้นะครับผม skill 2เห็นไหมมาเร็วนะมาเร็วไปไหนโรเจอร์นะครับเดินตามติดเลยเป็น FC แทงไปเลยนะครับผมแชนโดล่าโคเซ สุมไฟแห่งแชนโดราใน นะครับผมเอ้ยแม่มันล้มไปอีกแล้วนะลูกตุ้มว่าวไปแล้วนะครับผมแต่ไม่ได้ครับใช้ skill ทิ้งขว้างได้อยู่ อุ้ยโดน knockback มาไม่เป็นไรเลยนะรับมือโรเจอร์ไหวมาแต่ที่มีโรเจอร์นะไอตัวนี้ก็ยังเล่นได้นะครับผมเล่นได้แบบโกงๆด้วยนะ ฝั่งนู้นนะครับผมแล้วก็ เขาสามารถชนะ ได้หลายตัวนะครับผมบางคนบอกบูโน่รับมือยังไงพี่โอ้โหเอาตัวนี้ไปจบนะบูโน่แตกหมดนะครับผมไม่สนลด damage บอกเลยว่าแรงมากนะครับ skill เขานะยิ่งดึงธงเขายิ่งเก่งนะครับผมบูโน่เนี่ยไอพวกดึงธงไม่สนคนยืนเนี่ยตัวนี้ปราบหมดนะครับปราบหมดโอเคมาแอร์ดอแล้วเห็นไหมแล้วก็แชนโดราโคเซครับผมเห็นมาแรงนะครับผมบูโน่เกือบตายฮะ เรียบร้อยลูกตุ้มทมินเนี่ยครับผมเสร็จแล้วก็ยืนธงนะคุณดูดิแบบเกตมันจะวิ่งเร็วมากนะครับผมเกตวิ่งเร็วมากอันนี้คือย่น 80% เลยนะแป๊บเดียวครับผมรอแป๊บเดียวครับ10วิ20 10กว่าวิไม่เกินนะ skill มาเร็วนะ โอเคโหเวลาหมดก่อนไม่งั้นพวกแกล่วงแน่นะครับผมโอเคไปพบกับ gameplay แบบ full gameplay กันเลยครับ Gameplay ที่2นะครับผมจะบอกคลิปนี้มีคนขอมานะครับแชนโดรานั่นเองนะฮะสำหรับกาลูกาล่านะครับผมไม่ใช่แชนโดราแชนโดราเป็นเผ่าเขานะโอเคยึดชมินเลยนะครับผมมีเพื่อนไม่เดินด้วยนะจ๊ะโอเคนะครับผมโรเจอร์นี่ขนมเลยมาดีกว่านะฮะโรเจอร์นี่ chill นะครับผมถ้าผมสู้นะง่ายมากง่ายมากตัวนี้คือตัวแก้ทางโรเจอร์ชั้นดีนะครับผมเล่นคู่เอสเน็กบอกเลยว่า <laughs> โรเจอร์ดึงธงไม่ได้เลยนะเรียบร้อยครับผมโดนดอกละ 18,000คิดดูดิ <laughs> นะโอ้เดี๋ยว gameplay นี้ผมจะเน้นโซนแล้วกันนะครับผมจะไม่เดินบวกนะเดี๋ยวเกมจบไว ในที่บอกนะครับต้องยืนธงนะจะย่น cooldown skill นะผมแต่ตอนนี้มันมีเพื่อนไงก็จะย่นมันก็ย่นเร็วอยู่แล้วนะ โอเคครับโซโลอะไรพวกนี้รับมือได้จาบรานี่ต้องใช้ชั้นเชิงนิดหนึ่ง นะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเราเดินบวกแล้วนะโซโรสวัสดีครับดอทมินไม่ได้นะโอเค แชนโดราโคเซออกมาเบาเบาเกือบโดนตายนะครับผมโอเคประมาทไปหน่อย <laughs> เรียบร้อย ยังไม่ดึงแล้วกันนะยังไม่ดึงแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวให้สายวิ่งเป็นคนดึงนะไม่งั้นเราเสียเวลาครับผม เดี๋ยวศัตรูมัน move มานะครับผมมันเกิดพอดีติด boost ด้วยนะเดี๋ยวลงไปตุยเติมพลังก่อนนะเห็นไหม cooldown เร็วนะครับผมคุณดูเกตที่วิ่งนี่เร็วมากอ้าวเฮ้ยเรียบร้อยเลยนะ <laughs> มองไม่เห็นนะ เกิดใหม่เป็นลูกโฮชินะครับผมแทงไปทีหนึ่งนะนี่ขนาดไม่มี buff เลยนะโอเคจะบามกี้ฆ่าเรานะครับผมแม่คิดเราหมูเหรอเรียบร้อยนะโอ้โหจะบาโดนไปหมื่นกว่านะครับตัวนี้แรงอยู่นะดึงเลยน้องตีเลยอุ้ยโดนขาหมูนะครับผมไม่เป็นไรฮะ เขาเบามากนะครับผมขาหมูทำอะไรเขาไม่ได้เลยนะโอเค ตอนนี้ skill เรา cooldown ช้าไปหน่อยพอเราไม่ได้ยืนในธงนะครับ เอาละครับโรเจอร์แล้วไงอ่ะเป็นไงนี่เก็บไป2เลยครับเรียบร้อย double kill ลูกตุ้มทมินนี่ skill 1มาแล้วนะครับผม แชนโดราโคเซนะโอ้โห skill 2มาไวคุณดูดิเห็นไหมถ้ายืนในธงนี่แป๊บเดียวฮะ เราไม่ใช่สายวิ่งนะครับผมดึงธงน่าจะดึงไม่ทันนะครับเขามากันแล้วนะโอเคนะครับผมคลิปนี้ผมจะเล่นแนวโซนธงนะครับต้องขออภัยด้วยจะไม่ได้เดินบวกขนาดนั้น จาบรามีไร อะไรอ้าวอย่างนี้ก็จบดีเรียบร้อยจาบราเอาตีหินด้วย <laughs> แตกเลยทำอะไรจะแชนโดราโคเซครับผมโดนตัดเลือดก็ยังเฟี้ยวได้ ดึงทันปะเนี่ยมันไม่มีสายวิ่งแล้วนะครับผมโอ้โหตานี้ไม่มีสายวิ่ง support เรียบร้อยฮะ แพ้ไปนะครับผมโอ้โหไม่เป็นไรครับผมตอนนี้เดี๋ยวพบตาต่อไปเลยครับ ถ้าคุณมองหาไอดีดองเพชรราคาเป็นมิตร แนะนำแอดเอกพัฒน์ชูจิตขายดีดองเพชร ทั้งระบบ Android และ iOS อย่าลืมบอกมาจากช่อง Artornative ด้วยนะครับ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เอาละครับ gameplay ที่ 3 กันนะครับผมนะดูแบบ full gameplay แน่นๆเลยนะครับจัดให้ทั้งหมด 4 แมตช์เลยนะนี่เป็น gameplay ที่ 3 นะครับผมโอเคฝั่งนู้นนะมี King Punch ด้วยนะแล้วก็ S Snake นะครับผมไม่ได้ใส่ย่นหินมานะครับก็ถ้าติดหินก็ถือว่าสวยมากนะครับผมพยายามไม่บวก S Snake นะยึดสมินมาแล้วจ้า นะครับผมไม่เป็นไรครับรอโซนเราได้กลางครับไม่ซีเรียสแล้วนะ ฝั่งเรามันมีโซโลมีจาบรานะผมเล่นได้อยู่แต่ไม่มีวิ่งนะเอามีโซโลไงวิ่งลืมไปโซโลแม่งนึกว่าสายมัดอะพูดจริง <laughs> นะนี่ครับผมโซโลเนี่ยครับผมเล่นซ้อนอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวเพื่อนต้องบอกโอ้โหพี่ต้อแบบตัวมันแถว2ทุกตัวเลยหรือเปล่านะครับผมมองว่า ยุคนี้บางตัวพอมันเริ่มเล่นยากเนี่ยมันก็ต้องเล่นแนวหลังนะครับผมจะไปบังคับไปเล่นแนวหน้าบ่อยๆนี่มันติดฐานะไงผมไม่ได้ใส่ย่นหินมานะ แชนโดล่าลูกตุ้มไปโอ้โหเรียบร้อยลูกตุ้มแห่งความรัก เอ็นเน็กนะครับผมเลือดน้อยไงตุยเลยนะครับผมไม่เป็นไรครับเดี๋ยวศัตรู buff ได้นะ มาแล้วจ้าไปก่อนอย่ามาอย่ามายุ่งกับฉันมาแล้วนะอยู่ในธงก่อนโอ้โหเมโลเมโลฮะเรียบร้อยฮะ โดนโอ้โหติดช็อตติดอ้าวเรียบร้อยอ้าวเฮ้ยออกมาได้ เราจะติดบูทแล้วนะฮะไม่ให้ดึงไอ้หนุ่มโอเค skill 2มาแล้วแล้วก็หมุนเลยไม่ไง ไม่กลัวอยู่แล้วไปไหนชนิกะติด boost ด้วยดอทมินแชนโดราโคเซครับผมเก็บไปหนึ่งนะโอ้โหติด boost พอดีไม่สนลด damage ด้วย เอาละครับกลับไปเติมเขาเรียกว่าเติมพลังก่อนนะเติม skill ก่อนเรียบร้อยมาแล้วนะครับผมอ้าวลูฟีมาทำอะไรเอ้ย skill หนึ่งผมยังไม่มานะครับผมโอเคแชนโดราโคเซครับจังหวะมั่วแล้วฮะจังหวะนี้ อ้าวกันธงได้เรียบร้อยครับผม5ธงจบไวนะแม่โอเคครับผมไปพบ gameplay สุดท้ายกันเลยครับ เอาละครับ gameplay สุดท้ายแล้วนะครับผมอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ผมมี Fanpage ด้วยนะครับหลายคนอาจจะไม่รู้กันได้นะครับผมนะก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผม Fanpage สามารถเข้ามาทักแชทมาปรึกษาเรื่องเกมได้เลยนะครับผมนะพร้อมให้คำปรึกษาทุกเรื่องนะครับผมยกเป็นเรื่องตังค์นั่นเองนะโอเคครับเดี๋ยวมาดู gameplay สุดท้ายกันนะครับผมสำหรับแชนโดราตัวนี้ผมไปเล่นมาผมรู้สึกว่ามันยังเล่นได้นะครับผมยิ่งช่วงยุค S N X ที่มันน้อยลงนะก็สามารถสู้ได้แล้วก็จาบรานี่ถ้าเล่นดีๆนะครับผมสามารถรับมือได้เลยนะครับผมนะ อาจจะสำหรับผมนะถ้าผมจะกลัวนะครับผมนอกจากเอสเน็กแล้วเนี่ยถ้าเป็นพวก เขาเรียกอะไรนะพวกแชงเนี่ยอาจจะน่ากลัวอยู่นะฮะแต่จาบาผมเฉยๆนะครับโอ้โหติดช็อตเฉยอะไรวะทำไมผมโดนวะเนี่ยลงมาเหมือนเขาแกล้งผมนะ <laughs> เหมือนโดนเลยนะผมแน่ลูกตุ้มทมินนะครับสู้ได้นะสู้ได้เราเป็นมาตะนะครับผมโอเคได้เลือดมาแชนโดราโคเซลยังไม่ตายนะครับผมนะไม่ buff ยังไม่เยอะนะครับ โอเคนะเลือดก็กลับมาเยอะแล้วนะมันฮิวตัวเองได้ไงมันโกงนะตัวเนี้ยดอทมินได้อยู่นะโอเคอุ้ยเดี๋ยวเขามีอีก skill หนึ่งนะครับผมต้องหลบดีๆดอทมินเรียบร้อยจะบราวัดดีครับเรียบร้อยโดนไปเลย ลูกตุ้มทมินนะ โอเคยึดเลยนาง เอาละฮะโอ้โหผมติดช็อตไปด้วยนะครับผม โอ้ตายแล้วไม่ทันแล้วโอ้โหโดนโซโลครับ เอาละครับเกิดใหม่อีกหนึ่งทีนะแม่เมื่อกี้ตุยเลยนะครับผมเจอ นิกะนะ โอ้โหโดนลูกเตะทมิน โอเคครับเกิดใหม่รอบสุดท้ายนะ <laughs> ตายครับขออภัยครับเมื่อกี้แม่โดนสจิติดบูทนะเตะ skill เดียวแตกเลยนะครับผมถ้ากดใช้ลูกตุ้มก็จะไม่ตายนะ มาแล้วจ้าวัยรุ่นเอาแล้วเว้ย ตรงนั้นว่าไงครับผมซันจินะซันจิตัวนี้เก่งนะครับผมเก่งมากยุคนี้โอเคเขาล้มแล้วฮะเปลี่ยนสีล้มแล้วเปลี่ยนสีก็จบดิ อะไรโอ้โหโหดนะเหรอนี่เรียบร้อยเลยนะครับผมซันจิเอาละเวลาไม่คอยท่าแล้วนะครับผมดึงทันหรือไม่นะฝั่งเขาไม่มีเอ็นเน็กนะครับผมเล่นค่อนข้างง่ายเลยนะโอเคเดี๋ยวเราเติมพลังนิดนึงนะผมย่นเร็วนะเหรียญผม โอเคมาสอนเพื่อนทีนึงครับมาแล้วจ้าลูกตุ้มทมินเก็บหนึ่งเอาแล้วชิวไม่หายเรียบร้อยผมเก็บหมดเลยอะโอ้โหนะครับผมจบไปแล้วนะครับผมสำหรับ gameplay ของกาลูกาล่านะครับผมใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ